NITI PISO PAKAWA ARAHAM SAMA SAMPUTO VITATARANASAMPANO านตโรปุริสธรรมสัตติสัาเทวมโนสานโพตุปะขวาหีอตพุทาิโมะเวารันตวรตาทิคุณาบิยุตโต โสตพิยนัการุณาหิสัมมาคตตโลโพเทศโยสุชนตังกรรมรังวาสุรวันธามหังตัมราังศิรสาธิเนทังโพโทโยสัมปานินางสาระ เกมุตตมังปะธรรมานุสติธานังวันตามิตังสิเลนะหังปุถัสสหสมิทาโสวาปุถเมสามิกิสโร โคัสานิยเมีสารันชิวิทันจิทังปันทานโตังตริสามีโทตเสวสุโพธิตังนาติเมสารัง ेन वयं साधुसने कोथमे वामालेन यं गुञ्जं प्रसुताङ्गिता सापेऽपि अन्तराय मे माले सो दशते วาจจยวเจนสาวพงโพธอุกรมปกตังมยายังพุทโปติคันหัตอาจยันตังตารันตเรสังวริตงวะพุทเธอานเวค เภทิโกอกาลิโกเอหิปาสิโกโอปันนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหินะมมังภาวิงฺโฆโรมเทฯ

ตังสิเลนะหังธรรมะสาหัสสมิทาโสวาธรรมโมเมสามิกิสโรธรรมโมทุกขาสักตาจาวิทาตาจิตาสเมธรรมะสาหังนิยเทม สาริรันชีวิตานจิทังวันทันโตหังจริญสามีธรรมาเสวสุธรรมตาตังนาทิเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัเจนะ ว่าไยยังสาธุศาสเนาธรรมเนวันธรรมเนนายังปุญยังปัสุตังกิทาสะเพปิอันตรายมิมะเฮสุงตัสเตชะสังกายนาวาจายวาเจตสาวา ธรรมเมุกรรมมังประกตังมยายังธรรมโมปฏิคันหาตัอาจจยันตังการันตเรสังวริตรงวะธรรมเมสุภัตนิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยติธังตาริบุริสสโยขานิอัฏฐบุริสสบุคคลาเอสภะคะวะโตสาวกะสังโฆภาวุนายโยปภาวุนายโยธักกินัยโย सचतिपति कुनाधियुतो यथा पितो अर्यपोकलशङ्कसेतु สีลาทิธรรมะปวาราสยะกัยจิตโตวันธามังตมมารียานะขานังสุสุทังรังโอยโสัปปานินังสารานังเกมามุตตัง อาตยานุสติฐานังวันธามิตังสิเรนะหังสังคาสาหะสมิทาโสวาสังโฆเมสามิกิสโรสังโฆทุกขาสกาตาจัวิทาตาจัพิตาสเม สังขาสังนิยเทมีสริรงชีวิตันจิตังวันทานโตหังจาริสามีสังขารโปฏิปันนตังนาทิเมสาระนังอันยังสังโฆเมสาระนังวรัง เอเตนะสัจจวัชถินะวัฏไยังสันตุสานเนสังฆังเมวันตมานีนายังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพพิอันตารายามีมาอสุงตาสเตชะสัง กาเยนาวาจายวะเจตสาวาทังเกปุกัมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิคานหะตุอัจจยันตังการันตเรีสังวาริตุงวาสังเค कुशलेन यतां सन्तं पथाङ्गमे ปาเิตจจะสันลาหุกะวติสันตินทริยจะนิปากจจะอปะกะปะกุเรสุอนานุคิโทนาจโกทังสมะเจเลกินทิเยนาวิญโยปะเรอุปวัทยโยสุกินวาเคมิ โน้นตูสัมปิสัตตพะวันตุสุขิตาตาเฮเกติปานภูตาติตาสาวาทาวราวาอนาวาเสสาทิขาวาเยมหันตาวา จิมาราสกาอนุกัตุราทิตทวเยะติทาเยะจตุเลวสันติอวิทูเรปุตามาสัมภเวสีวาสัพเพสัตาภวันตุสุขิตาตานาปาร ปารานิโกเพทนาติมันยิตาคาจินังกินทิภยาโรสนาปติคาสัญญายามาญาสะทัวคาเมชัยยามาตยัาติยัมปุตังอายุสาเอกาปุตตมนุระเขว ปิสาภพูตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณเมตังกัสสภโลกัสมิงมาณสัมภาวเยอปริมาณโอทังอโตจติริยันจะสัมภาทัง Werang aspatangtin jarang nisin Noah saya noa yaawata sawwi kata mithoang อาทินทายาพรหมมเมตังวิหารังอิธัมมังโอทิทินจะอนุปาคามมสีลวะทาสเนนสัมปันโนกามิสุวินัยยะเกทังนหิจันตุคาภัสยังปุนาเวทีติโร पाखे इमे तङ्गे रापथे इमे चया मे इमेताङ्ग ตังกันหาโคตมะเกหิจอาปะทักเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจะตัวปะเทหิเมเมตังเมตังปะหัวปะเทหิเมมามังอาปาทะโกหิงสิมามัง เห็งสิทิปาทโกมามังจะตัวปโตเหงสิมามังเห็งสิปาหัวปโตสัพเพสัตตาสะเปปานาสัพเพปปูตะจะเกวลาสัพเพปปัตตา นิปัสันตุมากกินจิปปะมาคามาอาปะมาโนพโทอาปะมาโนธรรมโมอาปะมาโนสังโฆปะมานวันตานิสิ Sapa ni ahiwi sika santa pati unanapir Sarapunmu sika katamir Katamir parita pati kamantubu Nisohang namun pagawaton สัมมาสัมพุทธานยานจักกุมาเอกาชาะเลสวานนอปัเวิปะัสสตังนามาสามิหาวิสวานนังปะเวปปาสะตัยานจักวั มิหาเรมุติวาสังเกประมณ์นาเวทุสาปะฒังเมเตเณนัโมเณจามปาลยันโดนามาตุโพธานานามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานา วิโมติญาจิมังสปะริตังกัตตวามรรติเสนาเปตยัญจักภูมาเกะราชาวิสวาณัปวิปพาโสตังตังนามมัสสามิาริสวาณั

Thya nawimo tanang naowi mu tiia imangsopai tan ra wa mo rowa โสใจยโนตยาเนะสจเจนะการมิสาจกิริยามโนตรังอาวันจิตตวธรรมปพังสริ ตวาโปวงภะเกจิเนสัจจะพละมวนสหายสัจกิริยามกาสหังสันติปะคาปันตนาสันติปะทาอวันจนามาตต

Sampo nadi esame saka paramitim Nganun dibidang awamanghalan Jaya jamanapoha sabunan Uh, my now. ตัวญาโทนิมิตังอาวมังคะลันจะโยจามนาโปัสกุนันสัสัตโตปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆาโนภาเวนะวินาสะเมเณตุปุถะลา पाचे कानञ्जयं पलं अनञ्जते चे नरकं पन्धामि सफलो माङ्गां पि च नेहि ติวานิตังกาลิตังมัจิมาลาเมจุนเนิปปุมังนาตังทิปังนาทังปฏิตังจานานังอันทัสสะกังทิปตุปาปิสักกะเลเนตวะโุจยามิหัง จิตังอิตังไมหังคีปะะมวะสเมิชาตุอัชัยตยาเปัตนเออันชัมยาอปะเจเวคิตวายังกีวารังปริพุตัง या वाते वा सीता सा ข้ามยาปัจเจเวกิตวายยปินทปาตอปริพุตอโสเนวทวายยนามทายนามดนะยนาวิโคสนาญายาวเทวาิมาสกายาสติติยายปนายา विहिंसुपरादिया ब्रह्मचर्या नुगहा या एपुराणं चवे धनं पतिहं कामिनवाञ्च वे धनं न उपाधे स मे या तरा च मे भवे सति हवाच त जाते อาตมยาปภจาเวกิตาวายังเสนาสนังปะริพุตังปัญญาวะเทวาสิตาสัปปิคาตายาบุญหาสัปปิคาตายาทังสมัากาสวัตตตปสิริงสปัสสัมปัสนาปิตคาตายายาวะเทวา ภิกษาวินนทนะปฏิสัลลานาลามาทังอาจมัยยาปจเวกิตวายกิลานาปเจยเพสานจปริคารุปริพุตโตโสยวาเทวาอุปนานังเวยาพาทิกานังเวทนานังปฏิคาตาา

มัจจันตาเวีริกาปิจารสเพสัตตาสุขีโหตุปุญญาณิปะกตาณิเมสุขังจติเวทังเทตุกิปังปะเปทาภูมาตังอิมินาบุญญากรรมเมนาอิมินาอุทิศนาจาคิปะหังสุระเพเทวัตานุปปทานาเชทานังเยสันตาณิหินาธรรมายาว นิพาณโตมังนาสันตุสัปพตาเยวายาถาจโตภาเวภาเวโหชโยจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยมีนามาลภันตุโนกาสังกาตุนจะวิริเยสุเมผูธาธิปาวโรนาโทธรรมโมนาโทวารุตมโมนาโตปัจเจกพุทโฌสังโฆนาโต โรมะมาะเตโสตามานุภาเวนะมาโลกสังละพันตุมากาสวันธามิพันเตสาพะอปาราทามมธรรมธมเมพันเตไมยะตาตังปุญญาสามมินาอนุโม ฏิตาปะสามินากะตังปุญญังมะหังอาต